จำปาว่าขั้นบ่เฮ็ดบ่สร้างให้แม่เล่าก็เอาขึ้นให้เล่าสาจำปาว่าน่ะ
เออ
เอาขึ้นให้เล่าสาเนาะพี่คำสิงเนาะ
จำปา ว่าแบบนี้นะ แสดงว่าพวกเจ้าน่ะ บ่พอใจสิอยู่เหลื่อมแล้วบ่ฮะ
ว่าแม่น
พี่คำสิงเจ้า
บ่แม่นแนวไหน
พี่คำสิงเข้าใจผิดเราเด้พี่คำสิง
มาเว้ากันมาคุยกันดีๆเนี่ย
มาทวงมูลทวงมั่งทวงสิ่งทวงของขึ้นจังซี่น่ะ ก็แสดงว่าพวกเจ้าบ่พอใจสิอยู่ ถ้าบ่พอใจสิอยู่แล้วก็
บ่เฮ็ดได้จักเทียเนาะ
ไปเลย
เอา คือเฮ็ดจักซี่
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
หน้าตัวเมียตัวนี้เฮ็ดผู้หญิง
เป็นหยังคือว่าแบบนี้บอกกับจำปาดีๆก็ได้บ่ต้องลงไม้ลงมือ
เออ
กูเบ้าดีสุดแล้วนะ
จำปามาเอาดีๆเด้จำปามาปรึกษาจำปาบ่ได้มาหาเรื่อง
มาปรึกษากูของหูกูดิตี ขับว่าพ่อใจสิอยู่น่ะไปเลย คนพ่อคนแม่คนโคตรคนเสื้อมึงน่ะ
ใหญ่มันคือบอกจังสัน
หาบกันนี้จากเงินจากท่านกูไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะพี่คำสิง
บอกมันเลยใหญ่
คุยกันดีๆก็ได้
มึงจะมาสีหน้ากูเด้อ
กูสิซี่
มึงอย่านะ
กูสิซี่มันเป็นหยังกูสิซี่มันเป็นหยังฮะ
มึงอย่านะ
ปาจิโถ่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเหรอวะ มึงเนี่ยเป็นหยังก็เป็นกันเหรอวะ
สู่มันเลยใหญ่ การ
มึงคิดติว่ากูสิอยากอยู่ฮะ
ไปอยู่ไปแม่
ที่กูอดสมอดสาแต่งงานกับมึงอยู่เสมอนี่กับเพื่อนน้องๆและเพื่อนแม่กู
กูจะบอกไงเด้อ มึงสัวเอง
บักคำสิงคำกะซัวสองคำกะซัว
แม่น
เออ กูสิบอกมึงไว้เด้อ ระหว่างกูกับมึงล่ะ เลิกกัน กูบ่คิดว่าเสียมึงจักเถื่อ
มึงว่าหาที่แตก
ไปแม่
กูไปอยู่แล้ว กูบ่สิอยู่ดอกเงี้ยหลังนี่ อยู่ไปก็บ่มีความสุข
เอ้ย มันสิงึด
มาเว้าดีๆมาถามกันดีๆยังมาลงไม้ลงมืออีก ภาษาว่าผู้ชายนุ่งสินกูไม่ได้ย่านเด้อ
เอามาลดใหญ่เอามาเลยเอามาเลยเย้า
ว้า ยผู้ชายนุ่งสิทธิ์นี่มึงบางทางพูดได้พูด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 ผู้ชายนุ่งสิทธิ์น่ะเอ้ย
เสียใจค่ะ ผู้หญิงค่ะ
เอ้ย
มึงมาเห็นตีผมกูยาวป่านนี้
ว่าผิดละหนู
มาปรึกษาทำเป็นเบาบ่แค่เฮาหันหลังใส
พว่กขี้โกง
เหตุผลมีบ่ใส่ตาทิมบ่เหลือง ทั้งโคตรเสื้อเอามาด่าบ่ยำเกรง
สู่มันลดใหญ่
ทุละ
หูตัวเองทางเฮา ฝ่ายเขาหาเรื่อง คืนเฮาเถียงก็คงแพ้สิขอยอมบ่สู้ต่อ
สู่ก็แล้วมึงเปียงสู่แล้วมึงเปียงนะ
จบกันพ่อสำนีบ่มีขอต่อรอง
เอามาเลยใหญ่
โอ้
ส่วนเอาแม่และน้องเฮามาอวยขึ้นละอัง เงินที่ขายมุนมังกะบ่ยังข่าวนี้
ไปทำไม
เสียตัวฟรีถือเขาต้มหมดทั้งกายจนว่าเปื่อย โปรดสู้ใจให้ผ้าเมื่อยหมดแห้งเดินอ่อนลา เหลือเพียงผ้าห่อกาย กลับคืนหาพี่น้องอายทางบ้านเก่าบัดเฮาจน ว่าอายคนสิอดตายกว่าสิใสเกินเกณฑ์ ว่าต้องแค่คำเว้าเอาความจริงไปไขสู่
ไปทำไม
มุกกูสิไปจุดอก
เว้ย
ถึงแม้เฮาสิอยู่ คงสู่เขาบ่ได้
มาสู่กับมึงเปียง
พอใจแล้วแม่นไฟ เหลือใจเด้ เป็นกำนันอีหยังจังบ่มีคุณธรรมแท้กำนันขี้โกง
เว้ย เว้ย
พวกขี้โกง
ซุ่มขี้โกง
บ่ชีโกงที่ได้อยู่สักสู้มือตี เนาะอ่อนจัดการด้วย
ก่อนจำปาสิไปนี่
มึงเป็นหยัง
จัดไป
นี่เป็นกูอยากหัว
มึงหัวปากแล้วอีหยังมัน มึงว่าหาสแตกเนี่ย
กูบอกหัวจังไหนก็กูสะใจจะเลยล่ะ จังไหนขายมูดขายมั่งมา
แม่ ก่อนสิกลับบ้านไปนี่
คนโง่ คน
ขอให้จำปาบอกจะค้ำแน่เถอะ
ตก เป็นเจ้าของเรือคนฉลาดอยู่วันยังคำอีจำป่า
ว่า
บักคำสิง
บู
เอามันเลย
บ่ขึ้นพอนะน้องกูบ่
ถึงแม่นกูสิบ่ได้มามึงกูยอมแต่งงานกับมึงกับเพื่อว่าน้องเพื่อว่าแม่กู บัดนี้น่ะกูรู้แล้ว ว่ามึงน่ะเป็นคนจังได
เออ
บักกำนันฉี่กง กูสิบอกมึงไว้เด้อนี่ บอกว่าซาดนี้หรือว่าซาดหน้า กูกับมึง อย่าสิมาพบพ่อกันอีก
บักขี้โกง บักจังไรบักนายหี
เออจะซาดนี่ละพ่อแล้วพ่อแล้วซาดเดียว
กูบ่พา
เอามาเลยใหญ่สูมาเลย
มึงคิดว่ากูสิย่านมึงสติ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากูตั้งหลักก่อน
มึง กูอดมาโดนแท้ปัจจิไปกูขอปัจจุบัน
เอามาเลยดูมาเลยใหญ่ดูมาเลย
ทางหัวได้น้องกูศูนย์แต่ไปแม่
มึงมามึงมามึงเก่งมึงมาไหมมาไหม
หยุด มุกกูสิไปอยู่แล้ว มึงมาต้องมาไล่มุกกู
ไป มาทางไหนไปทางนั้น
แน่นอนล่ะ
มาตาโตมันก็ต้องไปตาโต ซุ่มชีทุกซุ่มชียาก
มุกกูขี่ก้อนใหญ่
ซุ่มปัญญาอ่อน
ปาดโต้มันคือแกงแขกทุบสูนี่
เอี้ยมี่
สู้มาเลย
พวกขี่โกง
ไม่ต้องไปย่านมัน
เอาของมาให้มัน ข้าไปข้าบอกจากเพื่อนจากทราบไปเดี๋ยวนี้
กูบอกพวกสูไว้กันเด้อก่อนพวกกูสิไปนี่นะของมึงนี่มุสัวมาจะมาเตะพอสูเลยมุกูว่าเอาไป มุกูสิไปแต่ตัวพาอยู่นั่นมาจะไปห่อดูกพ่อสูเด้อซุ่มขี่ โกงเฮ้ยซุ่ม
ไปมึงย้อนเสียกูแยก
ไปนะไป
ไปแม่
แยกอยู่นี่
ไปไปไม่ต้องไปป้อนน้ำมันไหล
นี้เอ้า
มึงไปแล้วกูจะเอาพระมา
บอกกับหมาหมาเรียกปาก
มนต์นิมนต์พระมาหดน้ำมนต์เย่มี่
เฮ้ย สะใจ
พี่คำสิง ไปหัว
ไปตามแผนบ่
ได้เห็นเจ้าเป้าถือใจคอยมันนี่ล่ะจังเลยเจ้าก็ต้องเรียกน้องเจ้าเจ้าสิเรียกมาอย่างภาษาเมียเมียบืนประอยากเอ้ย
เฮ้ย หาเอาใส่กันเลยตัว
ห้าวใจเลยเตะเอาอยู่นี่บืนประอยาก
สนามหลวงมืดบ่อยาก แน่น เมื่อนี้ เขาไปหลองกัน
อยากกินหนังเด็กๆ
พอ ผมอยากกินชาบูแม่พอ
จัดไป กินหยัง
ผมจะกิน KFC ครับพ่อ
จัดไป เอ้ย
สุนทรีวาเจียง พร้อมใจส่งลงน้ำสถาจางทางน้องพี่ สุภเลิกหน้าที่โอกาสดีมาพบพ่อ นางขอน้อมนบพระคุณ กำลังใจยังซอยรุ่นกะลุ่นเติมซึมสติ ขอน้อมจิตอันใสงามพวกลูกหลานมาลำลอง แฟนเพลงเชียร์ยังดังกอง น้ำตานางเนืองน้องฟังเสียงกล่องสนุกกล่าว
มึงมารับคือนางเอกแท้มึงเป็นตัวโกงเด้
กอบขึ้นแฟนสาวบ่าวตกถึงเขานั่งเอวรองยังเชียร์น้องอยู่บ่ลืม กำลังใจยังป่าปื้มบ่ลืมง่ายไม่ประสงค์ เอาเสียงกองเป็นทางล้ำกอมแฟนสายแน่นจาง อุปธรรมมาไม่มังมโนนางขอน้อมเพิง แก้วสามหน่วยใส่เลิงเลิง เชียให้ถึงมืออื่นเศร้า มือเทียมเก่า กล่าวพาพร ในยาม นี้ ปะไอ้ปะ
ไปร้องกันเฮา
ยายจันท่าถูกต้มจนเปื่อยหมดกายพี่น้องเอ้ย กลับขึ้นตายทินอีสานเดิมที่ เอาเงินใส่ข้าวนี่จ้างรถขี่มากันดาน ตาสงสารแต่น้อยยายสิยางเมื่อขึ้นบ้านซะแล้วบาทเนี่ย สารปูตาถ่ายบ้านผ้ากันอยู่อาศัยนอนหลับไปแกแม่นฝันขึ้นนี่ มีคำเว้าปรึกษากันตอนเช้าตรู่หรือแม่นปูเพิ่นนั่นสิมาได้โผดผายลลิตาเอ้ยล่องบรรยายเรื่องฝันขึ้นนี่ลลิตาเอ้ยล่องเว้าเบิงบาท
หินนกเขาคันคู่ ง่อยคอนตอนใกล้คำฟ้าสีทองความเริ่มกำความมืดดำคำขายตะวันยายสิลับลา มองดวงจันทร์อยู่ฟ้าความเริ่มส่องแสงชาย มวลหมู่ดาวเลี้ยงไหลอยู่เคียงเป็นเพื่อน ดาวล้อมเดือนอยู่บนฟ้าหันมามองบนมองอยู่ อาศัยสารตาปูเป็นศาลาพักยังพอได้กังห่มเศร้า
นอนหลับฝันว่าตื่นเศร้าเฮาคิดหวนเห็น เป็นเทพาอาลักษ์บอกเขาในคืนนี้ มียาดีทั้งกลไม้ บอตาใสก็ตามแต่ ขาพิการหลากแจกะสิหายสวงสิน ขันกินแล้ว สิสวงเศร้า นี่นา ตื่นยามเช้าเลยมาเล่าความฝัน หรือแม่นมันสิเป็นจริงดังฝันในคืนนี้ ไอ้นวลชวี ไอ้คำตา ไอ้สงกา เมื่อคืนลิตาฝันดี องค์เทพาอารักษ์เพิ่นมาบอก
มันว่าจังไหนล่ะล่ะ
มียาดีทั้งโกนไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ละอ้าย เพิ่นบอกว่าถ้าคนตาบอดขาพิการได้กินแล้ว ว่าสิเศร้าว่าซั่นจ้า
มันแมนบ่ล่ะ ความฝันนี่ว่าเป็นตานาเสียบ่ได้อีหล่ะ แต่ผู้เขานอนในเมียแท้ๆยังฝันว่าได้ไปใต้กบ <laughs> พอลุงคือกัน เมื่อคืนฝันว่าได้ไปยิงหมูป่า มื่นตาขึ้นพ่ออีห้านั่น <laughs> อีเถิด
อันนี้ก็คือหมูอีหลีล่ะนี่ก็ได้
คือแม่นสิคือมันว่าอีหลี
แต่ในความฝันนั่นคือความจริงเลยเนี่ยพอลุง
ถ้าผู้ใดพิการขาเตี้ยขาลอยหูหน้าตาบอด
จ้า
คันได้กินยานี่สิเศร้า เอา อยากเศร้าบ่ละลอย หาเป็นอีหลีอยากเศร้าบ่ละบอด
โอ้ยผู้ใดสิบ่อยากเศร้าเนาะ
อยากเศร้ามึงขึ้นมายืนมดนับเดือนนับดาว <laughs> กูเหลือเงินมึง
ไอ้วัน
ฮะ
ไปสันเจ้า
ไปยัง
เอาไปขึ้นเอายามาให้น้องตัว
เสียใจเด้อ แต่กูมาถูกขอเข่าบาดน้ำเศร้าแรงทุ่งถูกกินกับแห้ง ยังอยู่กูไปปีนต้นไม้อยู่กูขึ้นบ่ได้ดอกกูเป็นโรคเบาหวาน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
บ่มีผู้ขึ้นผู้ใดสิขึ้นบ่นี่
เฮ้ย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 
ยัง
บ่ขึ้นให้เขาบ่
โอ้โห สิผมมาขึ้นกกไม้บ่นี่เนาะ
เป็นหยัง
ผมย่านความสูง
<laughs>
ไอ้เต้ง
เตี้ยเป็นไหนเต้ง
ขากระแห้งสั่นสิไปจังขึ้นยังได้
เอาสิเอา ได้พื้นยากน้ำเถาะ ผู้ใดอยากเศร้ากับผู้นั้นละคืนเอา
อดสว่าเนี่ย
โอ้ย
มึงขึ้นบ่มึงขึ้นบ่ลอย
เอา เสียผมขึ้นจังไหนเนาะขาผมก็แห้งว่าดีอยู่พุ่นผู้ขาดีพุ่นขึ้นไปทำไม
บอด
นะ
มึงขึ้นได้บ่
โอ้ยเจ้าก็สร้างเว้าไปทุกทีบเนาะ
อย่าง
ขึ้นจังไหนตาบ่เห็นหุงเทื่อตกลงมาตายเฮ็ดจังได๋ซั่น
ให้กูเอาได้เถอะ ตักตาหันมาหนีจักตาหนีมาหันตักตาหันมาหนีย่างบูป้าบูโคกจักลนจักพูดแล้วไปยักเทียแล้วมึงคือมาหอดพี่เอามึงเปลี่ยนคอยมาหอดพี่เอา
โอ้กะ
มาบ่มาจะถือมึงเกียร์บอกลอยพอมึงคือมึงคือมาหอดพี่เอา
เออ
บอกลอยเป็นคนบอกทางมึงแม่นบ่
ก็แม่นอยู่
เออข้ามันจะขึ้นต้นไม้ กูสิสูงไปใส่ต้นไม้ดอกกับพวกกูสิบอกทางมึงดอก
เออ
หนอ ปวดยากเนาะ
เอาไปมึงไม่อยาก ตามเศร้ากับสามมึง
โอสวาเนี่ย
วิ่หนอแค่ไปนิ่งกันไร
เออ
ผมแม่อยากเศร้าคือกันล่ะตาบอดๆนี่
ไอ้บุญมาคืนซะเนาะตากะสิได้เศร้าบอดไอ้ทรงกากะสิได้เศร้าลอยไอ้กะสิได้เห็นเอ้ยจำปาน้ำแล้วนายเนาะ
แมนแมนเพื่อนแมนเพื่อน
อีหลีแม่นบ่เพี้ยน
อุ้ยคาเทียฝันที่เป็นจริงมันมีของดีอยู่ตั้งกกไม่อีหลีโตกะสิตาสว่างสวัย
พุ่นมีลุ้นมีลุ้น
พูดกว่าเว้ยมึงยิ้มแม่มึงใส่ตะกอนกี่ฝ่าเลยเยี่ยมแรงกันไร
มันว่าถึงเรื่องสาวจำปาเนี่ย
กูถามแม่เหรอบนท้องฟ้ามีดาวกี่ดวง
มีหลายร้อยดวง
มันจะขึ้นได้หรือวะ
เอาผมอยากเศร้า ผมก็สิขึ้นตัว
คำซ้อมมาแล้วมันก็จะได้เห็นหน้าผู้สาวเด้
นี่ละมองคอยประทับใจที่สุด
บัดนี้บักมันลอยมึงบ่ต้องหัวมึงตายดีแล้วมึงยังนี้จากมึงบ่ต้องเกียร์มันดี
ไปจะขึ้นไปผู้เดียวเองดอกว่าแต่มีผู้บอกทางข่อย
เออ
ไป
ผมสิบอกทางดอก
ขั้นกูบอกทางมึงจะลวงนะ
เออเจ้าน่ะจะจูงกันไปทุกทีบกันแล้วกันล่ะ เจ้าอันนี้ใส่บ่ดีจูงน้องจูงลงไปทุกทีบ
โอ้ยอยากกูเป็นบาปเป็นกรรมทอ
มา
แม่งสายจะมาอยู่ทางหลังแม่บอด
ฮะ
บอด
มันคนละทาง
ไปทางหลัง
ทางหลังทางไหนนี่
เอาหลังมึงอยู่ทางไหน
อยู่ทางนี้บ่
โอ้
หลังมึงอยู่พี่
อยู่พี่ตีหลัง
เออไว้มาพี่ จะจุลืมความ คันว่าจะขึ้นงานนั่นก็จะขึ้นมันสิพาหัก
ฟังแม่นวะ
อีกทางมันจะทุ่มบ่บอดก็ได้
จูงดีๆเด้อ
อีหลานั่งทานรุ่นๆเด้อ มา
มีน้ำบ่ล่ะไอ้วัน
เอาคำไม่น้ำกูก็ตำก้อนตะบอดมึงว่าชัวแม่แต่บักห้าบอดนี่แม่
เอาก็ย่านน้ำเนาะ
ด้านน้ำกูที่บ้านหลีกเลยแม่
ครับ เออผ้าหลีกแน่เป็นผู้ใหญ่
เออ มา หนาม
น้ำไหลติ
เอ
โอ้ยขอตาบ่กัน
อมาทั้งพี่แบบนี้
โอ้ย
เห็นต้นไม้ไปเห็นต้นไม้ไป เห็นต้นไม้ไป
โอ้ท่านนี่เห็นอยู่
แต่เอามือมาสิบอกต้นไม้ต้นไหน
ใช่
นี่
โอ้ยโค่นปวกบ่
โอ้ย ก็จะเป็น
พ้นปวกหางยังป้าด่ากูนี่มาออก
โอ้ยหาคนไปเร็วๆเนี่ยคนนี้อยากเศร้าอยู่นี่
เฮ็ดก็ โอ้ย
โอ้ยมันสูญหลายแต่
ท่านเถาะ ยังบอด
อุ้ยเจ้ามาตัวตายอย่างอยู่นี่
ตัวใส่
คอยได้กินคอยจำกินเจ้าได้ดี
บ่มันงูตายหรือ
บ่มีดอกงูตายตัวเจ้าละ
มา มึงพ่อต้นไม้เลยมึงกอดแน่นๆนะ
เออ
บ่ท่านฮอด
บ่ท่านฮอดติ
น้ำมึงจะไปใบน้ำย้ำเศร้ากูบอกว่าจะลืมความกูจะลืมความกูกูบอกเศร้ามึงก็เศร้า
เออ
โอ้คือสร้างประคานี่เบิ่งตะกี้ฝ่านี่วะ
โอ้ยมันสิฮอดง่ายบ่น่ะ
เอาสู้ฟ้าไปยังว่าสู้มุกกูก่อนมีไอ้ตัว
โอ้ยนั่นฮอด
นี่ เมื่อมาต้นไม้
น้ำระเบิงได้เด้อน่ะ
เออ
โอ้นี่ติ
กูไปถ่ายอยู่ทางพุ่นนะ
เออ โอ้ป้าดตัว
ไม่ยังบาดเนี่ย
อย่าง
มาต้นใหญ่ต้นสูงแท้ผู้ใดที่ไปขึ้นได้นี่
บอกว่าเฮ้ยมึงเห็นต้นไม้อยู่ใส่แล้วนี่
โอ้ ย
ค่อยคิดว่า
พุ่นน่ะ เอาปีนขึ้นไปเอาเดี๋ยวจับได้ยังไงไปเอาซ้าย
ใช่ปะ
ใส่
เออขวาขวา ซ้ายซ้ายซ้ายแล้วขวา
โอ้ย ทางใดกันเนี่ยเลยนี่
หา
ทางใดนี่
ซ้ายขวาตรงไป
โอ้เนาะ ขึ้นเลยเด้นี่
จับ เออควายกูมันไป
ขึ้น ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
โอ้
เออ
มีมดแดงบ่น้อนี่เนาะ
หามีบ่แดดมันจะกัดใจมึงหูจักดอกบอด โอ้คือได้สูงอีหลีอ่ะซ้ายซ้ายแล้วขวา
เอา
ขวาแล้วซ้ายซ้ายแล้วขวาตรงไปง่ายแหงง่ายแหง
งาแหงงาแหงงาแหง
โอ้
ง่ายแหง
งาแหง
ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
ง่ายแหงแกจับ ขวานี้หยัง
มาอยู่ขวัญหน่อยๆของหลาเด้อ
<laughs> บ่แม่นขวดน้อยๆของเราขวดน้อยๆบอดบอด เออ
เดี๋ยวโอ้โอ้ยมาขึ้นยากแต่โอ้
ค่อยๆปีนค่อยๆปีน
โอ้
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีก
ว่าท่านฮอดติเลย
เดมือขึ้นไปอีกดูเดมือขึ้นไปเบื้องบอด
อีก อีก เห็นไป
เห็นไหมเห็นยัง
ไอ้วัน
ฮะ
ฮะ
โกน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 
เอ อโกน โกนคันจะว่าโกนแล้วมันก็ตัวเบื้องกันตัว
เดี๋ยว เบิ่งก่อนนะ
ฮะ
อันนี้บ่ยาดี
เออ
มองบ่เห็นแต่อยากหู เลยเป็นผู้อาสา เดินตอดขาเอามือคำ ไต่น้ำกกใหม่
ฮอดโกนนี่ฮอดโกนนี่
ปาด
อุ้ย
เข้าคนนี่จังไหนไอ้
มันเป็นโกนได้นี่สงสัยยาอยู่นี่แหละเดี๋ยวก็จกเบิ้งก็เด้อ
เออ
จกเบิ้งครับจกเบิ้ง
จกเบิ้งมึงว่าดูแลบาดมึงสิจกมึงก็จกได้เถอะเว้ย
เออเจ้าจะเขี่ยวข่อยแล้วข่อยยังญาติอยู่นี่
มึงสิย่านหยัง
ห่วยมันสูงเนาะ
มึงคงจะว่ามันสูงแม่มันได้ยังไงดูดิ
เดาเอา
มาฆ่าฉี่เราเมื่อปี
แต่ว่าเอไอ้วัน
ฮะ
อันว่าอย่าห่างไม่คือเป็นแล้วๆจังสิเด้
ว่ามันเฉียดบักแดงขึ้นไปยุติ
โอ้ยมันบ่มีเขียดดอก
มันเป็นยังไงอีก
เดี๋ยวได้จกอีกก่อนเนี่ย มันว่าเป็นน้ำมือข่อยคือบ่เปียกบ่นี่
เอา มึงกลับมาแม่มึงกูเบิ้งได้ไปหยังดูนี่
เออเดี๋ยวที่กำให้เบิ้งเลยแม่ จกลงไปเลยเห็นหู สัวเห็นหูจนว่าเศร้า
เฝ้าลงมา
จกออกมาเบิ้งจกออกมาเบิ้งไอ้
เฝ้าเป็นหยัง
ดูดสายมันดูดสายมัน
จกลงไปเลยเห็นหู สัวเห็นหูจนว่าเศร้า
จกออกมา
กำถือคองูเห่าเป่าใส่ตาฟอฟอฟอหูตื่นไว้
มันได้ยังหรือมันได้ยัง
ได้หยังบาดเนี่ย
ทิมงูลงต้นไม้
เอา
ทิมงูใส่สงกาโอ้ยโอ้ยงูโอ้ยสงกางู
เอา อยาก โอ้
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 โอ้ย
งู งูงู ปาด งูไอ้งูงู
อ้าย
ขาเอ้า ไอ้ครับ
ขา
ปาด
โอ้ย
ขา เอา
ขาบอกสงกา
สงกา
ปาด
ขา
ปาด
เอา
อย่า
โอ้ตายตายตาย
ตื่นผวาตกใจลูกแลนไว้บ่รอสา ขาพิการกระหายซ้ำเหลียวน้ำงูจนหูว่า
เอา
มันหายว่าไปกับตาเทวดาเพิ่นโปรดแล้ว เป็นคือแก้วแม่นหน่วยคุณ นี่นา ไอ้ครับ ปาดเนี่ย
น้องสงกาเศร้า
ยังได้อีหลีครับไอ้
ยังได้อีหลี
เอามันสวี
ไอ้ยังเลยแล้ว
ปาด
ตายเลยแม่
มันยังเดี๋ยวแล้วนะ ลูกทำไมล่ะ
แล้วแต่แม่สิยังได้หรอ
ยังได้อีหลีได้ครับพ่อลุง
เอาลูกทำไมล่ะ
กูจุก
เอา
เอา
เป็นยังไม่จุกแล้วปะนี่
เป็นอย่างอีก
มึงบักฮาลอยมึงเตะหำกูแม่มึงยัง
ผมเตะเจ้าเตะเหิง
โอ้ย
ใส่ละล่องยางมึงนู่นล่ะ
อย่า โอ้
โอ้ย
โอ้ป้าจุกนี่ดันขึ้นมาฮอดพี่
ปาด
มันอยู่ข้างใต้คือดันขึ้นเทิง
ปวดฮอดขมับ
ใส่ละล่องยางมึงดูไหวบ่ปะนี่
ลูกเบิ่งดู
สิยังได้บ่ล่ะมัน
ปาดสามารถเป็นตาลิโตนแท้
กูจะมาแทนมึงสักที มึงได้เกียร์กูเลยเอา
ปาด
เอาลูกมึงดู
ลองยางมึงดูครับ
แน่
เอา
ขากูขานึงเด้
โอ้ย
พี่
ครับไปอยู่กันได้
บอบเอ้ย
กูตกมาไทยเล็กน้อยถึงปานกลาง
พี่ไม่ขาไหม
ขากูขานึงไม่ผิด
ค่อยๆค่อยๆมันยังพลอย
โอ้ย
เอาลองมึงดู
พายุกู
ยางมึงดูยางได้อีหลีบ่ล่ะ
กูลูกมาด้านขึ้น
นี่มาดิ
แมว
โอ้ยเป็นอีหลีแบบไหนอ่ะ
แม่ลีสิวันนี้ เอ้ยชูบอกลอย
ปาด
แงว
นั่นน่ะ
แงว
กูเลยสิยังไม่ได้
สาธุเป็นอีหลีได้แม่
มาเป็นแม่มดอกกระสัน เอา
ไม่ยังอีก
โอ้ย โอ้ยจะมันถูเรียกหมูหาเอ้ยหมูเขาซอยกันเหลียสิตายฉุมมันนั่งหลับอยู่ที่หมูปลา
เขาน่ะตื่นงูอยู่ว่าสัมมาละนอนเฝ้าต้นไม้เสยอยู่
เดี๋ยวคือบ่ครบคนสู่
ไม่สิบ่ครบไผ
จังหวะจังสั่นครับ
ทุเทียฮามา11คนเด้
บ่นะ
คือบ่ครบ11
นับเบิ่งดีๆดู
นับมึงดูละไอ้
กูละกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 สองคนนึงไปใส่
นับเบิ่งไม่ดูนับเบิ่งไม่ดู
เสียสองคนเด้
นับไหมนับ
เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้
นับมึงนะนับไหมเนาะ กูละกัน1
เออ
2 3 4 5 6 7 8 9นั่นเสียสองคน
10เจ้าแล้วเนี่ย
ฮะ
10กับเจ้าแล้วเนี่ย
กูนับกูก้อนมูแล้ว
นับจังได
แม่นบอกกูนับกูก้อนมูแล้วนะ
การนับเจ้านั่นละก้อนมือเจ้าต้องนับหนึ่งกูเพราะแม่นกูแล้วก็หนึ่ง
กูแล้วก็หนึ่งไม่ได้เสียนะ
เออ
ขอโทษ ลาลืม
แจ็คลาบอกไหนบอก
นับไปดู
หนึ่งลาเนี่ย
เออ
ถือไป
ถือแล้ว
หนึ่งลา
สอง
สองอีจอย
เออ
สามอีหมูปลาสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
10
นั่นยังพูด11
ยังไผ่
ยังโอ้บักบอด
ฮะ
บักบอด
บักบอด
ลงมา
ลงมาทำไมล่ะลงมา
ช่วยด้วย
โอ้ย
ยังมีอารมณ์อยู่คอยลงมาคอยตอดลงมาคอยตอดลงมา
ลงมาเบิ่งด้วยผมมาเบิ่งผมด้วยครับนี่
โอ้ย ลงบ่ได้ดอกสูง
เอาค่านี่ก็ได้ยังมาท่านเบาใหญ่นะมึงจากสูงแม่มึงใส่ดูนี่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่